ครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะครับคุณครูให้เวลาเด็กๆเนี่ยในการทำกิจกรรมเนี่ยพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดูแนวคำตอบของคุณครูไปพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ในข้อที่1กันก่อนเลยครับคุณครูแอนครับ
ข้อที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ
ใช้ดินสอลากเส้นทางที่จะพาลิงตัวน้อยตัวนี้นะคะ กลับบ้านต้นไม้ค่ะ ตามเส้นทางที่กำหนดให้นะคะ โดยให้ลิงนะคะ เก็บกล้วยจำนวน 5 ลูกกลับบ้านต้นไม้ค่ะ
ครับผมเอาล่ะ
คุณครูแบงค์คะเก็บเกิน 5 ลูกได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขนั้นให้แค่
ไม่ได้นะคะ 5 ลูกค่ะ
5ลูก ครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณครูจะใช้เส้นทางแรกเลยครับเป็นเส้นทางสีดำนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเด็กๆนี้ใช้เส้นทางที่ไม่เหมือนกับคุณครูก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้อย่างที่บอกนะครับเก็บกล้วยไปจำนวน5ลูกด้วยนะครับคุณครูเดินลงถูกต้องครับคุณครูเดินลงแล้วนะครับจากนั้นเดินไปทางขวาครับพอถึงกล้วยก็เก็บนะครับลูกที่1เรียบร้อยนะครับจากนั้นเดินไปทางไหนครับเด็กๆเดินลงครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย ค่ะ เดินลงนะคะ
ไปทางขวาครับจากนั้น
ค่ะ เก็บกล้วย
เก็บกล้วยนะครับลูกที่2 เรียบร้อยนะครับเด็กๆเดาสิครับว่าคุณครูจะไปทางไหนต่อนะครับไปทางไหนครับ
ค่ะ
ขึ้นครับผมขึ้นบนนะครับจากนั้นก็ไปทางขวา
ค่ะ
1ช่องและไปอีก1ช่องเจอกล้วยแล้วต้อง
เก็บกล้วย
เก็บ ต้องเก็บกล้วยให้
ได้กี่ลูกแล้วเอ่ย
กี่ลูกแล้วครับเด็กๆ1 2 3 ลูก
3 ได้3ลูกแล้วนะ เหลืออีกกี่ลูกคะ
ต้องครับ
เหลืออีก2ลูก
เหลืออีก 2 ลูกครับเด็กๆต่อกันเลยครับคุณครูเดินไปทาง ขวาครับ จากนั้น
เดินลงมา
เดินลงเจอกล้วยไหมครับเด็กๆเจอแล้วแน่นอนจะต้อง
ค่ะ เจอค่ะ เก็บกล้วย
เก็บกล้วยนะครับซึ่งคุณครู ใช้การเก็บกล้วยก็คือการวงกลมล้อมรอบกล้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ได้กี่ลูกแล้วครับ4แล้วนะครับไปต่อเลย ลงมาเลยครับถึงอะไรครับถึงกล้วยไหม
ถึง
ถึงก็เก็บกล้วย
ค่ะ
ลูกที่5นะครับจากนั้นก็ เดินกลับบ้านต้นไม้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับกล้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5ครบเรียบร้อยนะครับ
ครบ 5 ลูกนะคะ
ยอดเยี่ยมมากครับเด็กๆเด็กๆได้เส้นทางตามนี้หรือเปล่าหรือใครได้เส้นทางอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ให้เด็กๆนั้นเก็บกล้วยไป5ลูกให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปตามเส้นทางแล้วลืมเก็บกล้วยไม่ได้นะครับก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ถูกต้องนะครับตามสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองหรือตามเงื่อนไขนั่นเอง หลังจากที่ข้อที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับเด็กๆใช้ดินสอล่างเส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปทำในข้อที่2ต่อเลยนะครับข้อที่2คือเขียนบัตรคำสั่ง
ค่ะ
A ถึง E ครับลงในตารางคำตอบเพื่อพาลิงนั้นกลับบ้านต้นไม้และอย่าลืมเก็บกล้วยด้วยนะครับ เรามาดูบัตรคำสั่ง A ถึง E กันครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนบัตรคำสั่งกันอีกหนึ่งรอบนะคะบัตรคำสั่ง
ครับ
A ค่ะเดินขึ้นข้างบน1ช่องนะคะ
ครับผม
บัตรคำสั่ง B ค่ะเดินลงล่าง1ช่องบัตรคำสั่ง C ค่ะเดินไปซ้าย1ช่องบัตรคำสั่ง D ค่ะเดินไปขวา1ช่องและบัตรคำสั่ง E ค่ะเก็บกล้วยนั่นเอง
ครับผมเก็บกล้วยนะครับซึ่งบัตรคำสั่งเนี่ยก็คล้ายๆกับ ใบงาน ที่คุณครูทบทวนไปเมื่อตอนต้น
ให้หุ่นยนต์ระบายสีนั่นเอง
ถูกต้องนะครับแตกต่างกันนะครับตรงบัตรคำสั่ง E นะครับ
ก็คือเก็บกล้วยนะคะ
ครับผม เด็กๆดูตามนะครับคุณครูใช้เส้นทางที่คุณครูเป็นตัวอย่างนะครับขีดเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะครับเรามาดูบัตรคำสั่งแรกเลยครับบัตรคำสั่งแรกของคุณครูก็คืออะไรครับเด็กๆคือ
ค่ะ
B ครับเป็นการเดินลงมานะครับ
B ค่ะเดินลงมา ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นบัตรคำสั่งที่2คืออะไรครับ D ครับผมเดินขวานะครับเจออะไรครับ
เดินไปทางขวา เจอกล้วยค่ะ
เจอกล้วยเราต้องใช้บัตรคำสั่งอะไรครับเด็กๆบัตรคำสั่ง
E ก็คือการเก็บกล้วยนั่นเองค่ะ
E เก็บกล้วยถูกต้องเลยนะครับ
ได้ลูกหนึ่งแล้วนะคะ
ครับผมได้1ลูกแล้วนะครับไปต่อครับที่ลำดับที่4เด็กๆใช้บัตรคำสั่งอะไรครับ บัตรคำสั่ง B ครับก็คือเดินลงล่าง1 ช่อง
ค่ะเดินลงล่างหนึ่งช่องนะคะ
เดินลงล่างมา1ช่องเรียบร้อยบัตรคำสั่งต่อไปก็คือ D ครับเดินไปทางด้านขวาเจออะไรครับเด็กๆเจอกล้วยต้องทำอย่างไรในบัตรคำสั่งต่อไปครับ
เจอกล้วยค่ะ เราจะต้องทำอะไรดีนะ
จะต้องใช้บัตรคำสั่ง E ครับก็คือ
เก็บกล้วยค่ะ
เก็บกล้วยนั่นเองเก่งมากๆเลยครับ
ค่ะ
ต่อกันเลยครับบัตรคำสั่งต่อไปก็คือบัตรคำสั่งที่7ครับเป็นบัตรคำสั่ง A ครับผมคือเดินขึ้นบน
ค่ะ เดินขึ้นบนหนึ่งช่อง
1 ช่องนะครับบัตรคำสั่งต่อไปครับดูเด็กๆดูจากเส้นทางครับคือบัตรคำสั่ง D ครับ
คือเดินขวาหนึ่งช่องค่ะ
เดินขวา1ช่องนะครับแล้วบัตรคำสั่งต่อไปคืออะไรครับเด็กๆเห็นอะไรไหมครับเห็น ยังไม่เห็นครับจะต้องเดินไปก่อน
ใช่ค่ะต้องเดินไปอีกหนึ่งช่องนะคะ
ถูกต้องถึงจะเห็นกล้วยครับผมแล้วถึงจะใช้บัตรคำสั่งที่10ก็คือบัตรคำสั่ง
เห็นกล้วย เก็บกล้วย
E เก็บกล้วยยอดเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ
ต่อกันเลยที่บัตรคำสั่งที่11นะครับเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรครับบัตรคำสั่งอะไรเอ่ยบัตรคำสั่ง D ครับคือ
ก็คือเดินขวาหนึ่งช่องค่ะ
เดินขวา 1ช่อง เดินไปแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไป ในบัตรคำสั่งที่12ครับเด็กๆคิดว่าใช้บัตรคำสั่งอะไรครับ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ
ถูกต้องใช้บัตรคำสั่งอะไรเด็กๆใช้บัตรคำสั่ง
แล้วก็ต้องใช้บัตรคำสั่งอะไรนะ
B ครับผมก็คือเดินลง 1ช่องนะครับและบัตรคำสั่งต่อไปคืออะไรครับ
ก็คือเดินลงหนึ่งช่อง
คืออะไรนะคือ E ครับเพราะว่าเรา ถึงกล้วยแล้วก็จะต้องทำการเก็บกล้วยลูกที่
ค่ะ เก็บกล้วย 4 แล้วนะคะ
4 นั่นเอง ถูกต้องนะครับต่อกันเลยครับบัตรคำสั่งที่14คืออะไรครับเด็กๆดูจากเส้นทางที่คุณครูขีดไว้เลย
ต้องเดินไปทางไหนนะ
เดินไปทางไหนนะคือ B ครับ
เดินลง
เดินลง 1 ช่องนะครับเจอกล้วยหรือยัง้เด็กๆเจอกล้วยหรือยัง
หนึ่งช่องค่ะ เดินมาถึงตรงนี้แล ว
เจอแล้วต้องใช้บัตรคำสั่ง E
อี
นั่นเองนะครับก็คือ
ค่ะ เก็บกล้วย
เก็บกล้วยลูกที่
ครบ5ลูกแล้วทำไงต่อนะ
5 ครบแล้วนะครับทำไงต่อครับ พอหรือยังถึงบ้านหรือยังเอ่ย ยังใช่ไหมครับเพราะว่าบ้านอยู่ทางด้านล่างครับเราจะต้องใช้บัตรคำสั่ง
ค่ะ
B ครับ
เดินลงหนึ่งช่อง
เดินลง 1 ช่องถึง
ถึงบ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้เรียบร้อยเห็นไหมครับนี่คือตารางคำตอบนะครับซึ่งตรงกับเส้นทางที่คุณครูได้ขีดเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเด็กๆอาจจะใช้เส้นทางอื่นก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเด็กๆจะต้องใช้บัตรคำสั่ง ให้ตรงกับเส้นทางที่เด็กๆนั้นขีดให้ถูกต้องนั่นเองนะครับจริงๆแล้วอาจจะยากไปนิดนึงนะครับแต่ว่าคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ยากนิดนึงแต่ไม่ยากจนเกินไปนะ เรียบร้อยแล้วเรามาถึงคำถามหลังจากการทำกิจกรรมกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคำถามหลังจากการทำกิจกรรมนะครับเด็กๆตอบได้อย่างไรกันบ้างเรามาดูแนวคำตอบกันเลยครับ ในข้อที่1ครับนักเรียนคิดว่ามีเส้นทางอื่นเนี่ยที่ไม่ซ้ำกับเส้นทางที่นักเรียนนั้นเลือกหรือใช้ดินสอขีดเมื่อตอนที่นักเรียนทำใบงานเนี่ยมีหรือไม่มีเพราะเหตุใด
ค่ะ
เด็กๆคิดว่ามีหรือไม่มีครับ คำตอบคืออะไรครับครูแอนคำตอบคือ
มีค่ะ
มีครับก็คือมีเส้นทางอื่นนะครับเหตุผลคือ
ค่ะ เพราะมีเส้นทางอื่นให้เลือกอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเส้นทางกันเลย
ครับผม มาเลยนะครับ เส้นทางทางด้านของคุณครูแอนนะครับเป็นเส้นทางที่เราขีดไว้ตอนต้น
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางอื่นสิครับว่าเป็นเส้นทางอะไรนะครับมากันเลยนะครับเด็กดูที่เส้นทางสีเขียวเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับ คล้ายๆกันนะครับกับตอนต้นนะครับเส้นทางแรกๆใช่ยังเหมือนกันอยู่นะครับลงมาไปทางขวา
ค่ะ เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ยังเหมือนกันอยู่นะคะ
เก็บกล้วยนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นทางด้านบนนะครับไปทางขวา
ค่ะ
นะครับแล้ว
แล้วก็ไปทางขวา อ๋อ อันนี้ลงมาเปลี่ยนเส้นทางกันนะคะ
คุณครูลงมาข้างล่างถูกต้องนะครับนี่คือเส้นทางที่2
ค่ะ
มีไหมครับนี่ชัดเจนเลยว่ามีนะครับหลังจากนั้นก็ไปถึงเส้นทางที่มีกล้วยนะครับก็เก็บเป็นใบที่
ค่ะ
หรือลูกที่
3
3นั่นเองนะครับและเส้นทางต่อไปนี่ครับติดๆกันเลยนะครับ ไปทางขวาพอถึงกล้วยแล้วเก็บกล้วยนะครับและ
เป็นลูกที่ 4 แล้ว
มาถึงลูกที่5เก็บกล้วยแล้วถึงจะกลับบ้านต้นไม้เรียบร้อยเห็นไหมครับ
คุณครูแบงค์คะอยากทราบจังเลยว่านักเรียนปลายทางเนี่ยใช้เส้นทางไหน
ใช่ครับจะเป็นเส้นทาง ตามตัวอย่าง ที่คุณครูได้แนะนำไปหรือเป็นเส้นทางสีเขียวกันนะ นะครับอยากรู้จังเลยนะครับแต่ก็คงนี่แหละครับมีประมาณ2เส้นทางนี่แหละถ้าคุณครูดูไม่ผิดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ 2เส้นทางนี้1คือเข้าเงื่อนไขก็คือเก็บกล้วยจำนวน5ลูกนะคะ แล้วก็กลับ
ครับผม
บ้านต้นไม้อย่างปลอดภัยเนาะ
ถูกต้องนะครับทั้ง2เส้นทางยังมีเงื่อนไขที่ตรงกันเลยนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับมาถึงสรุปของเรากันแล้ววันนี้นะครับกิจกรรมของเราเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะครับเหมือนเป็นการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมเลยนะครับเด็กๆก็คงจะได้สนุกสนานกันมาสรุปกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสรุปออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับตอนนี้มาดูแนวสรุปพร้อมกันไปเลยครับ จากกิจกรรมนี้ครับสรุปได้ว่าอย่างไรครับคุณแอนครับ
ค่ะจากกิจกรรมนี้นะคะเราสรุปได้ว่าการพิจารณาเงื่อนไขนะคะแล้วนำบัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันเพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาคือการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขค่ะ
ถูกต้องนะครับ
อย่างเช่นวันนี้เงื่อนไขของเราก็คือต้องเก็บกล้วยให้ได้
เก็บกล้วย 5 ลูกครับผมเอาละครับเรียบร้อยนะครับบทเรียนในครั้งต่อไปครับคุณแอนครับ
5 ลูกนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปเราอยู่ในเรื่องใหม่กันแล้วนะคะคอมพิวเตอร์มีประโยชน์ในครั้งที่1ค่ะ
ครับผมและสิ่งที่ปลายทางจะต้องเตรียมครับ
สิ่งที่ปลายทางจะต้องเตรียมอันนี้ก็ต้องรบกวนคุณครูปลายทางด้วยนะคะใบงาน 01 ค่ะเรื่องรู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะและใบงาน 02 ค่ะเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์ค่ะและคุณครูปลายทางนะคะก็สามารถดาวน์โหลดใบงานนี้นะคะได้ที่ www.dltv.ac.th ค่ะ
ครับผมคุณครูแอนครับวันนี้กิจกรรมของเรานะครับค่อนข้างที่จะ สนุกสนานพอสมควรเลยนะครับแต่เสียดายนะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปนะครับในเรื่องใหม่ด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรก็คอยติดตามวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ